สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ อยู่ผมช่องคนสกาวนะครับ พอดีวันนี้ มาเจอของดีครับ มาเจอคุณทวดครับ กำลังโชว์ตัวอยู่ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมลงไปดูครับ โอ้แคท ไปนะครับ เดี๋ยวพาลงไปดูครับ ตอนเช้าๆแล้วนะครับ เป็นสี่แยกภัทระนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อำเภอเมืองครับ นี่ครับอุ้ยโอ้เกือบลม เจอของดีครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมลงไปดู จอดโชว์ตัวนะครับ นี่ครับ นี่คือ ยี่ห้อรุ่นของเขานะครับ เป็นรถบดครับ รถบดล้อเหล็ก ไม่รู้ว่าเขาให้ขึ้นไหมเปล่า บดประจำการแล้วครับ ถ่ายให้ดูครับ รุ่นเก่ากึกเลยครับ เป็นระบบหม้อต้มเลยนะครับเนี่ย ระบบไอ้น้ำครับเป็นหัวรถจักรระบบเดียวกันกับหัวรถจักรไอ้น้ำครับ ที่เป็นรถไฟนะครับแต่อันนี้เป็นรถบดครับรุ่นเก่าเลยครับ นี่ครับ เลยลงมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ บางกอก ระบบหม้อน้ำครับ ต้มน้ำระบบเป็น เนี่ยครับ หลายๆคนไม่เคยเห็นครับ คนสกาวลงมาถ่ายให้ดู นี่น่าจะเป็นที่ เก็บฟืนโอ้มีผึ้งอยู่ข้างใน โอ้มีผึ้งด้วยครับ ผึ้งมาทำรังครับ นู่นนะครับผึ้งทำรังอยู่ในรูนั่นนี่ เป็นผึ้งโพรงครับ อันตรายนะครับ โอ้ถอยก่อนครับท่านผู้ชมดูชัดๆครับ สวยงามครับ ถนนในบุรีรัมย์นี่น่าจะผ่านมือเข้ามา หลายๆเส้นนะครับที่เขาบุกเบิกมาก่อนเราเป็นคุณทวดครับ เป็นเครื่องจักรไอน้ำนะครับเครื่องยนต์ ข้างล่างนี่น่าจะเก็บ ใส่ฟืนหรือใส่ถ่านหิน ข้างบนนี่น่าจะเป็นหม้อต้มน้ำครับ เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งครับ เนี่ยครับ ข้างหน้าก็เป็น ล้อบดนะครับบดอัด อันนี้เป็นท่อนะครับท่อระบายไอน้ำ เนี่ยน่าจะเป็นหม้อต้มอยู่จุดนี้ครับ นี่ครับดูปีพ.ศ. ครับ1979นะครับ โอ้ น่าจะเกิดก่อนคนสกาวอีกครับ คันนี้ สวยงามเลยครับท่านผู้ชม นี่เป็นพวงมาลัยครับคันชักพวงมาลัย คันส่งพวงมาลัย ขับเคลื่อนมา บิดล้อหน้าครับ ต้องเรียกว่าคุณปู่ครับ นี่เป็นพวงมาลัยครับ นี่ครับพวงมาลัยระบบขับเคลื่อน โอ้ผึ้งบินเข้าบินออก เดี๋ยวให้ดูครับผึ้ง <laughs> นี่ครับดูมุม ภาพรวมครับ สวยงามครับ นี่ครับเป็นที่นั่งครับ เบาะน่าจะเอาออกไปแล้ว โอ้ผึ้งบินเข้าบินออกตลอดเลย เนี่ยครับ อยู่ในรูเนี่ย จอดอยู่ตรงสี่แยกภัทรครับจังหวัดบุรีรัมย์ หน้าป้ายแขวงการทางเนี่ยครับ จะอยู่ตรงเนี้ยแขวงการทาง จังหวัดบุรีรัมย์ ทางเข้าอยู่ด้านนู้นครับ มาชมได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนสกาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามคลิป มาติดตามชมคลิปช่องคนสกาวครับ เดี๋ยวจะหาทำคลิปดีๆให้ดูอีกครับ เดี๋ยวดูภาพรวมครับ นี่ครับ คุณทวดแบบภาพเต็มๆนะครับ สวยงามครับ ปลดประจำการนะครับ จอดโชว์ตัวอย่างเดียวครับ ช่วงนี้ คุณปู่ คุณทวดนะครับ สวยงามครับ เขาเคยเด่นเคยดังนะครับ ในตำนานเขา พระเอกครับ นี่ครับ ให้ดูหลายๆมุมหลายๆด้านครับ หากใครอยากมาชมมาชมนะครับ นี่ครับอยู่หน้าป้ายแขวงการทางเนี่ยครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นสี่แยกนะครับ สี่แยกภัทระ เนี่ยครับ ถนนสี่แยก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ